เนี่ย มันทำให้เรารอดตายมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลาออกจากครูแล้วไปเป็นงานทำงานประจำนะคะเป็นฝ่ายจัดซื้อเป็นเลขาเลขานี่ยังกับ General เบเนี่ยบอสกับเมียบอสใช้ทุกอย่างเลยงานนี้ยังไม่เสร็จให้เราออกไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนั่นคือแบบเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นละมันก็แบบ พอเริ่มจับจุดได้อะค่ะเรา ก็ มาทำธุรกิจ เกี่ยวกับเครือข่ายอะค่ะจริงๆที่ทำมาเนี่ยแล้วเป็นเรื่องเป็นราว มี3ที่ ที่แรกก็คือ Joy and Coin นั่นแหละค่ะไปรู้จักกับอัพแม่เราที่นั่นเขาเป็น sideline เขาเป็นไอดอลเราเขาก็น่ารักตุ้ยนุ้ยเขาก็ยืนบนเวทีแบบนี้เราก็ชอบเขาเนอะเขาน่ารักมากค่ะแล้วพอหลังจากค่ายนั้นมาค่ายที่2นะคะ เรา ก็ไปเป็นหลานเขาเขาไปชวนเพื่อนอีกคนนึงก่อนแล้วเราเลยได้เป็นหลานไม่ได้เป็นลูกเนาะเสร็จจากค่ายนั้นมาเนี่ยค่ะก็มาค่ายเนี้ยเขาชวนเราอะค่ะเราไม่ถามเขาสักคำนึงเลย เพราะเรารู้ว่าเขาเป็นแบบไหน เราก็ตามเขาไปดูแล้วจะบอกว่าที่เนี้ยเคยรู้จักมาเมื่อตอนสมัยเป็นครูอะค่ะยังยิงคำถามถามเขาว่ามันยังอยู่อีกเหรอบริษัทเนี้ยทุกคนลองคิดดูดิ เป็นบริษัทที่เรารู้จักแต่เราไม่เคยเข้าไปย่างกายไปดูหรือไปอะไรอะค่ะถ้าไปตอนนั้นอาจจะไม่มีวันนี้ เผอิญว่าเราไม่ไปวันนั้นเลยมีวันนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือคำว่าออนไลน์ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนจากการที่เราไปนั่งเนี่ยค่ะคนเยอะมาก ทุกท่านรู้ไหมว่าตอนที่อยู่สำนักงานใหญ่อะตอนที่เราไปเนี่ยมีกันอยู่ประมาณแค่20 คนได้อะว่านิสาเข้าไปรุ่นที่3เวลาที่เราเข้าไปแรกๆอะเนาะเราก็ต้องไปเริ่มเหมือนทุกคนแบบนี้ค่ะไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันทีนี้ใน3 เดือนนะคะ มีแต่ตบมือชื่นชมคนอื่นๆนะคะว่าเดี๋ยวเขาก็ได้ยอดเดี๋ยวเขาก็ได้ยอดเราก็เมื่อไหร่จะเป็นคิวกูล่ะ เมื่อไหร่จะถึงคิวกูสักทีเนี่ย มันก็ยังไม่มีวันนั้นเพราะว่าอะไรเรายังทำเพจไม่เป็นเรายังไม่มีเว็บไซต์เรายังไม่มีอะไรเลยแค่เราไปเริ่มแต่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือว่า เขามีห้องเรียนทุกๆห้องอะค่ะ เราเข้าทุกห้องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องปิดการขายห้องสินค้าห้องเพจห้องการสร้างตัวตนมันมีทั้งหมดอะ7ห้อง เราเข้าทุกห้องตอนแรกๆเลยอะค่ะวิ่งเป็นลูกข่างเลยมีห้องนี้เข้าห้องนี้ออกห้องนั้นออกห้องนี้ออกห้องนี้พอสรุปมานิสาเอ้ยมึงได้อะไรมั่งเนี่ยเฮ้ยไม่ได้อะไรเลยคือเรามาใหม่ๆเราก็จับจุดไม่ถูกใช่ป่าวว่ายังไงตอนนี้อ๋อรู้ละเอาทีละอย่าง เข้าห้องปิดการขายเอ้ยไม่ใช่เข้าห้องผลิตภัณฑ์ก่อนให้มันรู้ไปว่า15ตัวตอนนั้นเข้าไปมีแค่15ตัวนะคะว่าไอ้15ตัวเนี้ยมันดูแลอะไรมันทำอะไรมันดียังไงแบบไหนพอเราช่ำชองเรื่องผลิตภัณฑ์เราก็ค่อยไปห้องอื่นๆอื่นๆนั่นแหละค่ะ เราได้จากตรงนั้นโดยไม่รู้ตัวนะคะพอเราได้จากตรงนั้นปุ๊บเนี่ยถึงตอนปิดการขายทุกท่านคะ กลัวค่ะ กลัวอะไรเพราะว่าเราเคยปิดการขายแค่สินค้ากระปุกเดียว ทีนี้มา15กระปุกจะปิดการขายยังไงคะ เราก็เลยใช้แอดมินเหมือนกันเขาจะมีแอดมินกลางเนาะถ้าเขาปิดได้ขายกี่กระปุกตอนนั้นมันกระปุก150หรือประมาณ200เนี่ยจำไม่ได้ละเราก็ให้เขาปิดเนาะทีเนี้ย เชื่อไหมคะว่าคนที่เราให้เขาปิดเนี่ยเก่งขั้นเทพมากเลย แต่เขาปิดของเราไม่ได้ เป็นไงคะอีนี่นอยไหม นอยสิอะไรของเธอเนี่ยปิดให้คนอื่นนะปิดได้ปิดให้ฉันนะก็ปิดไม่ได้ทำยังไงล่ะคนแล้วคนเล่าก็ยังไม่ได้ยอด เอาวะ ลูกค้าทักมาเอาวะกูปิดเองก็ได้ ถ้าเราปิดเองเราได้ประสบการณ์จริงจริง ใช่เราก็มานั่งคิดเนาะเอาวะในเมื่อเขาปิดไม่ได้เราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วว่าแต่วันนี้ถ้าเราปิดเองแล้วเราปิดไม่ได้อย่างน้อยเราได้ ประสบการณ์แล้วเรารู้ว่าเฮ้ยจุดบอดคือตรงไหนนั่นแหละค่ะพอเราเริ่มปิดการขายเองแล้วพอเราปิดได้ถ้าจำไม่ผิดนะเคสแรกที่ปิดได้ 8,000 บาทค่ะทุกคน มันพอเริ่มปิดได้เป็นไงคะหัวใจพองโตไหม โอ้โห ตื่นเต้น มีคนตบมือให้เราแล้ว ก็ดีใจใช่ไหมทีเนี้ยพอเราได้จากนั้นมานะคะ ตอนนั้นเนี่ยเพจ Facebook จ้างเขาทำจ้างเขาดูแล เสียค่าแอดไปประมาณ10,000 กว่าบาทค่ะทุกคนอันนั้นครั้งแรกนะจาก3เดือนที่เข้าไปเนี่ยไม่ได้อะไรแต่คือเก็บเกี่ยวความรู้ทุกอย่างที่เขามีให้เราอะค่ะจนเปิด ad Facebook ตอนนั้น Facebook ก็ง่ายเนาะ ก็จ้างเขาหมดทุกอย่างยกเว้นปิดการขาย เราได้ยอดเดือนนั้นนะคะแสนประมาณแสนต้นๆ120,000ได้อะค่ะทุกคน อันนั้นเนี่ยมันเป็นยอดแรกที่ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆแต่ทุกคนคะ มันช่วงปีใหม่พอดีเลยเราเข้าไปเดือนกันยา เข้าไปกลางเดือนก็ไม่ได้กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะคะพอธันวาแอดกำลังวิ่งอยู่ที่นี้ออนไลน์อ่ะปิด10วัน ก็กลับบ้าน แอดไม่วิ่ง น้องเขาอยู่ใต้คนที่ดูแลให้อ่ะพี่มันต้องทำวิดีโอใหม่นะมันไม่วิ่งแล้วแล้วทำไงก็ต้องปิดก่อนค่ะพี่โอเคงั้นก็ปิดไว้ก่อนเชื่อไหมคะพอมกราเปิดไปเนี่ย แอดอันนี้ไม่ได้เปิด นะคะก็ปิดเอาไว้เพราะว่าเราจ้างเขาทำเว็บไซต์ เพื่อที่จะลง ad Google แล้วก็จ้างน้องก็ทำคิวกว่าจะได้เนี่ยจำได้เลยว่าเราได้เว็บไซต์มาน่ะปลายเดือนกุมภาแต่ในช่วงนั้นเรายังได้ reorder 4-5 หมื่นจากยอดแสนกว่าบาทตรงนั้นเห็นไหมคะทุกท่านยอดไม่ธรรมดาใช่ไหมคะพอเราได้จากตรงนั้นเสร็จปั๊บใช่ไหมคะลง ad เย็นวันนั้นเนี่ยจริงๆจ้างเขาทำเว็บไซต์แต่การลง ad นั่งเรียนแบบนี้ค่ะน้องเอเป็นคนสอนน้องเอตอนนี้ไปทำธุรกิจส่วนตัวละ ก็ทำเป็นขั้นตอนลงลงลง เชื่อไหมคะทุกคนมันปังตั้งแต่เย็นวันนั้นมีลูกค้าทักแล้วปิดการขายได้อะ สุดยอดไหมคะ ซึ่งมันเป็นฝีมือตบมือได้นะคะตบมือได้ มันเป็นฝีมือการลง ad ของเราเองแต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่ามันพลาดตรงที่เราไม่ได้จดขั้นตอนไว้เลย เราคิดว่าเดี๋ยวเราค่อยมา ซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ใครจะไปรู้ว่าการลง ad ของเราวันนั้นนะมันปังตั้งแต่เย็นวันนั้นลูกค้าทักมาติ้งตังติ้งตังเชื่อไหมคะทุกคนเช้ามาเนี่ยติ้งติ้งติ้งปิดการขายแบบโห ขนาดนี้เลยเหรอแล้วเดือนนั้นนะคะยอดขายมาถึง 350,000 บาทค่ะทุกคน โอ้โห คือแบบว่าดังเป็นพลุแตกตอนนั้นไม่มีใครไม่รู้จักนิสาซึ่งคนอื่นเขา drop หมดอะแล้วเรามาจากไหน no name มากเลย ดังเป็นพลุแตกจากเดือนนั้น 300,000 กว่าค่ะทุกคน แล้วมันจะอยู่ 300,000 ไหมไม่ค่ะ 300,000 กว่า 400,000 กว่า 500,000 กว่าจนทะลุ 600,000 ค่ะทุกคนยอดส่วนตัวนะคะ อันเนี้ย มันมีเขาเรียกว่า moment ที่ว่า ลูกค้าคนนี้ฉันไม่เอา ลูกค้าคนนี้ฉันไม่คุยลูกค้าคนนี้ฉันไม่เอา เราสามารถเลือกลูกค้าได้อะทุกคนอยากมี moment นี้ไหมอะ เนี่ย แล้ววันหนึ่งคุณจะมี moment นี้ตอนแรกเราโอ้ยลูกค้ามาเถอะมาเถอะทีนี้มันเยอะจัดอะเราก็ดูโปรไฟล์เราก็ดูหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ไม่ได้ง้อลูกค้าแล้วตอนนั้นเพราะอะไรคะหนึ่งลูกค้าใหม่ก็มาเยอะลูกค้าเก่าก็ reorder มันจึงเป็นเหตุให้ได้ยอดถึง 600,000 บาท แล้วนั่นก็เป็นเหตุให้เรา รถคันนี้ได้มาจาก Happy APM ปรบมือให้น้ำตาซึม ซึ่งเราก็ไม่ได้เคยบอกใครเพราะอะไรรู้ไหมคะก็ตอนที่โควิดแล้วกลับมาอยู่บ้านนะคะก็คุยกับลูกเนาะว่าเดี๋ยวเราจะ เอารถ แล้วเราไปทำออฟไลน์กัน แต่ เขาก็ปิดใจตอนนั้นรุ่นหนีเราไปอยู่งานประจำแล้วก็ได้รถไปใช้1คันอ่ะก็ตามใจลูกไปตรงนั้นเนาะแล้วการท่องเที่ยวต่างๆของเราเนี่ยค่ะทุกท่าน สนุกสนุกมากๆเลย พูดง่ายๆว่าบางทีกระเป๋าอะ ยังไม่ต้องเก็บเลยแพ็คต่อได้เลยอะอยู่ออฟฟิศนะคะ ปุ๊บปั๊บทัวร์เนี่ยค่ะปุ๊บปั๊บทัวร์อันนี้ รู้สึกจะไปลาว อันนี้ไปนครนายกนี่นครนายกอันนี้ไปล่องแพ คือแบบว่ามันสนุกมากๆแล้วไม่มีความทุกข์เลยลืมทุกอย่าง มีแต่ happy กับ happy แล้วเนี่ยค่ะรัสเซียเราไม่ได้ไปคนเดียวด้วยเอาลูกไปด้วย2คนลองคิดดูสิคะถ้าเราไม่มียอดจะไปได้ไหมไม่ได้ควักกระเป๋าเลยแล้วผู้หญิงจนๆคนหนึ่งอ่ะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศไม่เคยแม้แต่จะคิดอ่ะเพราะว่าแค่คิดมันก็ผิดแล้วอะเงินจะเลี้ยงลูกจะกินยังไม่พอเลยแล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปถูกต้องไหมคะแล้วที่ดีไปกว่านั้นคือ ไปฉลองวันเกิดไอ้คนเล็กเนี่ยค่ะ รู้สึกเราจะมาอยู่ทั้งวันเลย ก็ ไปฉลองวันเกิดเขาเพราะเขาเกิดวันวาเลนไทน์พอดีแล้วก็น่ะไปฉลองวันเกิดที่รัสเซียมันเป็นความภูมิใจของแม่คนหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้ที่นิสาได้ไปยุโรปคนเดียวของทีมทั้งหมดเลยณตอนนั้นเนี่ยที่เรารู้เราได้ไปคนเดียวเนื่องจากว่าตอนที่จะไปยื่นพาสปอร์ตทำวีซ่านะคะไม่มีใครไปกับเราเลยไม่มีใครผ่านเรารู้วันนั้นเองว่ามีเราไปคนเดียวแล้วก็เหมือนเป็นทีมในออนไลน์ไปเลยอะค่ะแต่จะบอกว่ามันเป็นความสุขที่ อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เลย ผู้หญิงจนๆคนหนึ่งไปยืนอยู่ที่ฝรั่งเศสอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์ โอ้โหอีหนูทำไมไม่เอาภาพกระโดดหอไอเฟลมาด้วยล่ะลูก มันฟินมากแล้วรู้ไหมคนที่ถ่ายให้ฝรั่งหัวดำๆอ่ะ เราหาคนไทยถ่ายให้ไม่ได้เราได้แต่เซลฟี่เซลฟี่เพราะทุกคนเขาก็ไปถ่ายของเขาเนาะแล้วภาพนั้นน่ะมันภูมิใจแล้วก็ถูกใจมากเลยเรากระโดดตัวลอยเลยตอนแรกเลยเขาบอกให้เราจับหอไอเฟลอ่ะถ่ายยังไงคนเดียวเนาะมันถ่ายไม่ได้มันตั้งกล้องไม่ได้ต้องคนที่ถ่ายเป็นอ่ะมันจะเหมือนเราจับยอดหอไอเฟลแบบเนี้ย แล้วฝรั่งนั้นนะเขาถ่ายให้แล้วภาพออกมานะสวยมากทุกคนก็ชอบเราชอบที่สุดเลยเนี่ยค่ะมันเป็นความสุขที่สุดๆของชีวิตละผู้หญิงคนจนๆคนหนึ่งที่จะสามารถไป ยุโรปเนาะฝรั่งเศสอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็ปัจจุบัน Double Diamond ทั้งหมดที่ผ่านมาค่ะทุกคน มันไม่ได้ผ่านมาหรือไม่ได้ได้มาง่ายๆแต่ก่อนที่จะได้อะค่ะเราผ่านทุกสิ่งอย่างถ้ามันง่ายขนาดนั้นน่ะป่านนี้เขาเป็น President กันหมดแล้วจริงไหม ป่านนี้เขารวยกันหมดแล้วแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้เป็นตำแหน่งอะไรแต่เงินเต็มเป๋าไหม เต็มเป๋า คือทุกคนเคยมีโมเมนต์นี้ไหมพาลูกไปกินข้าวสมัยแต่ก่อนน่ะ ลูกอยากกิน KFC อยากกินสุกี้อยากกินอะไรก็แล้วแต่ ได้ลูกแต่รอก่อนนะรอเงินเดือนออก เงินเดือนออกแล้วถึงค่อย ไปกิน หลังจากกินแล้วเนี่ยเงินเหลือเท่าไหร่แม่ค่ะ manage เอง ว่าทำยังไงให้มันถึงสิ้นเดือน แต่ทุกคนคะเงินมันไม่เคยถึงเดือน ไม่เคยถึงสิ้นเดือน เราจะต้องวิ่งไปยืมเพื่อนครูเพื่อให้ลูก ไปโรงเรียน เพราะตอนนั้นลูกไม่ได้เรียนอยู่ที่โรงเรียนที่เราสอนละ ไปเรียนที่โรงเรียนบ้านบึงกับพนัสเราก็ต้องหายืมเขากว่าที่เราจะผ่านแต่ละจุดมาได้อะ มีรูปลูกไหมอะ เนี่ย น้ำตาจะไหล มันเป็นเป้าหมาย ที่วันหนึ่งอ่ะอยากให้ลูก มาอยู่ตรงนี้กับเรา ซึ่งเขาทำงานประจำอ่ะเขาเหนื่อยเขาเครียด แต่เราจะทำยังไงให้เขามาอยู่ตรงนี้นอกจากว่าตัวเขาอยากมาเองตัวเขาอยากมาทำเอง เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยทุกท่านคะมันมีความสุขอ่ะ มันสนุกเงินก็ได้แต่ก่อนที่จะได้ตรงนี้ค่ะมันต้องอดทนก่อนใช่ไหม มันก็เหมือนกับการทำงานประจำอะค่ะทุกท่านค่ะเช้าไปก็ตอกบัตร เย็นก็ตอกบัตรกลับมาแต่เขาบังคับเราทุกอย่างเลยจริงไหม เราอยากได้เงินเดือนแสนเงินเดือนล้านโบนัสเท่านั้นเท่านี้เขาให้เราไหมคะ ไม่ให้เก่งขนาดไหนเนี่ยฉันเก่งไอ้นี่ฉันก็ทำได้นี่ฉันก็ทำได้ฉันขอเงินเดือน 80,000 ได้ไหมเขาให้ไหมคะ ไม่ให้บางทีเขาให้เราแค่ 15,000 ใช้สักกระเบือยันเรือรบจริงไหมคะเพราะสมัยเป็นครูอ่ะ 3,200 อ่ะ ล้างขี้นักเรียนก็ต้องล้างเด็กไปขี้ราดในห้องน้ำก็ต้องล้างภารโรงก็ไม่ใช่ว่าจะมาล้างให้ตอนนั้น เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดที่เราทำแต่วันนี้ชีวิตเราอะเหมือนปลดแอกแล้วอะ เราใช้ชีวิตแบบมีความสุข เราอยู่ที่บ้านอยากจะกินตอนไหนก็ได้อยากจะนอนตอนไหนก็ได้อยากจะตื่นตอนไหนก็ได้เรากำหนดตัวเราเองอะเราอยากได้โบนัสเท่าไหร่อะเราก็ขายสิเราก็ชวนคนสิเราก็ทำสิเราก็จะได้ตรงนั้นน่ะ จริงไหมคะทุกคนอยู่ที่ว่าเราอยากได้หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะเขาไม่ต้องให้ใครมาบังคับเราเลยอ่ะบอสเคยบอกไหมว่านิสา เดือนเนี้ยเธอต้องขายให้ได้นะ 200,000 ถ้าเธอขายไม่ได้ฉันจะตัดรหัสเขาบอกไหมคะ ไม่บอก เขามีแต่แบบว่า เอาใจแม่ยกอ่ะน่ารักมากเลยบอสอ่ะเนี่ยแหละ <laughs> ไปไหนไม่ได้ก็บอสเนี่ยแหละ <laughs> ไปไม่รอดหรอกค่ะเพราะเขาน่ารักเขาก็จะมีนู่นนี่นั่นมาดึงแม่ยกประจำอะค่ะแล้วเนี่ยค่ะคือชีวิตที่เราอยู่ happy อะมันสมชื่อจริงๆเลยอะก็ไม่ได้อยากดราม่าเนอะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เมื่อไหร่นะน้ำตามันก็ไหลเองอะ มันเป็นความหวังที่อยากให้ลูกมาเพื่อที่เขาจะไม่ต้องเหนื่อยบริษัทไม่ต้อง scope เขาแต่เวลาเราพูดกับเขาอะ เขามองภาพไม่ออกไง เขามองภาพไม่ออกและอีกอย่างนึงเหมือนแบบว่า เขาไม่ชอบ ไม่ชอบเจอคนไม่ชอบคุยกับคนแต่ในเวลาเดียวกันอยู่ที่ทำงานก็ต้องคุยกับคนเนาะไม่ได้คุยกับโต๊ะเก้าอี้สักหน่อย ใช่ไหม แค่วันเนี้ยเราคิดให้ได้คิดให้ออกแต่วันนี้ยังไม่มาแม่ก็ยังรออยู่นะลูก รอจนกว่าลูกจะมานั่นแหละแม่คิดว่าแม่อยู่ยาวเขาอวยพรให้ละสาว 2,000 ปีทุกคนต้องอยู่เพื่อนด้วยนะ ไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะก็ไม่ได้อยากดราม่าเลย แต่ถ้าพูดเรื่องนี้เมื่อไหร่ก็เป็นแบบนี้แหละก็ อันนี้ค่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตผู้หญิง single mom คนหนึ่งเนาะเราก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะว่าคุณมาอยู่ตรงนี้คุณมาถูกที่แล้วแหละแค่คุณอดทนหน่อยอ่ะจะเป็นไรอ่ะเนี่ยเป็นครูมาตั้งเป็น10 กว่าปีอ่ะเงินเดือนเดือนสุดท้ายเท่าไหร่รู้ไหมคะ 7,306 บาทเยอะมาก พอกินแบบทุกวันเนี้ยขายเคสหนึ่งก็ได้แล้วอ่ะจริงไหมอ่ะ นั่นแหละฉะนั้นวันนี้ถ้าเราคิดเป็นคิดได้คิดให้ออกทำงานเหมือนกันแค่เปลี่ยนเป็นคนละอย่างแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันเกินคาดเหมือนอย่างที่อาพ่อบอกว่า อยู่ที่แฮปปี้มีเข็มขัด2 เส้น เกินคาดกับคาดไม่ถึง ค่ะขอบคุณค่ะที่ได้ใช้เวลาขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับพี่นิสาด้วยนะคะ